สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 ตุลาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก LINE ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันก่อนโดยจะมีดาวพุธแล้วก็ดาวเกตุสุริยาตสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนอลิแต่เป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยนะครับแสดงว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการที่คิดทำอะไรอาจจะต้องพยายามรอบคอบในการตัดสินใจแต่คุณก็สามารถที่จะปรับและแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีเพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณนั้นไปอยู่ในเรือนอลิก็จริงแต่ได้ตำแหน่งที่ดีนะครับและได้เป็นตำแหน่งอุดม นาระ ไม่ใช่อุดมปัสสาวะด้วยนะครับเพราะว่า ดาวศุกร์นั้นเป็น6กับลัคนาถือว่าได้ตำแหน่งนะครับที่ดีก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของความมั่นคงความเข้มแข็งการแบกรับอาสานะครับทุกสิ่งทุกอย่างมักจะมีผลลัพธ์ที่ดีตามมาภายหลังนั่นเองดังนั้นสิ่งที่คุณทำมันมักจะมีผลที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมโดยเฉพาะในช่วงประมาณหลังวันที่6ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพุธจะร่วมนะครับกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเนาะโคจรเป็น เรือนอริเนี่ยก็มักจะมีอุปสรรคปัญหาแต่ก็แก้ไขปัญหาได้ดีแล้วก็สามารถที่จะได้รับโอกาสดีๆจากบุคคลอื่นที่อาจจะหยิบยื่นให้กับตัวคุณนะครับกลับกลายเป็นเสน่ห์เมตตาที่ดีด้วยเช่นกันอริเนี่ยนะครับมันแปลได้หลายอย่างมากๆไม่ได้แปลว่าอุปสรรคและปัญหาเท่านั้นแต่มันแปลว่าเรื่องของการอาสางานสมัครสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้รับโอกาสดีๆเราก็ต้องแบบเหมือนโชว์ศักยภาพก่อนนะแล้วทุกอย่างมันก็จะตามมาภายหลังถูกไหมครับนั่นคือสิ่งที่เราควรทำเนาะแต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังอีกนิดนึงคือระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพราะอาจจะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพเข้ามาในช่วงจังหวะนี้เล็กน้อยนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรกุมลัคนาของชาวพฤษภร่วมกุมกับดาวมฤตยูด้วยดาวพฤหัสบดีมาจากภพเรือนลาภะและมาจากภพเรือนมรณะยังไงก็ไม่พ้นเรื่องของการมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหันเกิดขึ้นนะครับถามว่าเปลี่ยนแปลงดีหรือไม่ดีดีแน่นอนเพราะมาจากภพเรือนลาภะด้วยนะครับแสดงว่า ชาวพฤษภนั้นการปรับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวพฤษภนั่นเอง ดังนั้นก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้คุณพยายามปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณไปถึงนะจุดมุ่งหมายความสำเร็จ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่อาจจะตามมาเป็นสิ่งดีๆ เพิ่มพูนเข้ามาอีกก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นก็พยายามทำทุกอย่างบริหารจัดการ มันก็จะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวพฤษภนะครับ ก็คือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับ ในช่วงประมาณวันที่1ถึงวันที่6ตุลาคม ภพปุตตะเนี่ยเป็นว่าภพรายได้นะครับ การเงินประสบความสำเร็จดี แต่การเงินเนี่ยนะครับจะโคจรไปตกในภพเรือนอลินะในช่วงประมาณวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ ไปร่วมกับดาวประจำตัวเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ มันแปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะขยันหานะครับในเรื่องของการเงินดี แล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการได้รับ การสนับสนุนการส่งเสริมดีด้วย เพราะเป็นคู่ธาตุน้ำ ถึงแม้จะในเรือนอลิก็จริงแต่อย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จดีนะครับ แล้วตัวคุณเองก็มักจะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จแล้วยังมีโอกาสที่จะมีการต่อยอดการพัฒนานะครับ มีการลงทุนสิ่งต่างๆนั้นจะประสบความสำเร็จอาจจะดูติดๆขัดๆไปในช่วงจังหวะหนึ่ง แต่มันก็จะค่อยๆสลับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี อาจจะมีคนช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขช่วยคุณนะครับ ทำให้คุณเองอาจจะดูมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ ดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยโคจรมาทับในเรือนการเงิน อังคารมาจากภพเรือนปัตตนิและมาจากภพเรือนวินาศนะครับ อาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีรายจ่ายเยอะนิดนึงนะครับ และดาวการเงินก็ไปตกเรือนอลิด้วย แปลว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ของการมีค่าใช้จ่ายนะครับ มากกว่าปกติเล็กน้อยที่อาจจะต้องพยายามจัดสรรหรือพยายามที่จะต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปควบคุมนะครับในเรื่องของการใช้เงินนะครับ ก็อาจจะช่วยบรรเทานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นได้บ้างไม่มากก็น้อย ดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ดีในการใช้เงินนะครับ แล้วทุกอย่างอาจจะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้น รอจังหวะอีกนิดหนึ่งนะครับ ที่เราไปต่อกันในเรื่องของสภาวะการงานกันบ้างการงานนะครับสำหรับชาวพฤษภคือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลข8ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากเลย เพราะว่าเรือนลาภะเนี่ยคือเรือนแห่งโชคลาภความสำเร็จนะครับ แล้วก็เสน่ห์เมตตาต่างๆที่จะได้รับการยอมรับการสนับสนุนที่ดีนะครับ กัมมะราภะเนาะก็ถือว่ามีโอกาสดีๆเกิดขึ้น แต่อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในช่วงประมาณวันที่1ถึงวันที่ 6 ตุลาเพราะดาวอาทิตย์นะครับกับดาวพุธเล็งกับดาวราหูนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาบางทีเนี่ยอาจจะมีการพูดการเจรจาการติดต่อการสื่อสารต่างๆอาจจะไม่เป็นผลนะครับเราก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างในบางคนในบางครั้งนะครับก็ควรที่จะต้องพยายามค่อยๆคิดค่อยๆพูดค่อยๆจาพูดอะไรคิดอะไรอาจจะต้องพยายามถนอมน้ำใจในเรื่องของความรู้สึกของคนอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะช่วยบรรเทานะครับในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เช่นกันเนาะก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะค่อยๆฟื้นกลับมาโอเคขึ้นหรือดีขึ้นนะแล้วก็ทำให้ สิ่งต่างๆนั้นค่อยๆปรับเข้าที่ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับก็โอเคส่วนในเรื่องการงานเนี่ยนะครับมีโอกาสจะมีโชคมีลาภมีในเรื่องของความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการพลิกแพลงสถานการณ์สิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมอย่างที่บอกไปข้างต้นด้วยและสุภะเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะด้วยสุภะกัมมะแปลว่าความสำเร็จเข้าสู่เรือนการงานทำให้ตัวคุณน่ะมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยผลักดันให้กับตัวคุณเองนั้นประสบความสำเร็จดีแต่อาจจะได้รับความกดดันเล็กๆหรือความคาดหวังหน่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภก็ต้องพยายาม ถึงต้องเป็นอริไงครับ ดาวประจำตัวถึงตกในเรือนอริมันเลยอาจจะมี เหตุผลที่ต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องแบกรับภาระอาสาหรือต้องพยายามคิดทำจัดการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีนะแล้วเราก็จะได้รับการ ยกย่องการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เพื่อให้เรากับ คนอื่นๆหรือว่าเจ้านายเนี่ยประทับใจในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเป็นก็ได้เช่นกันนะครับก็จะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวพฤษภนะครับคือราศีพิจิกของด้วยดาว อังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในช่วงแรกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยโคจรเล็งกับดาวเกตอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกหงุดหงิดใจเล็กน้อยกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องของคู่ครองคนรักเนาะพอหลังจากนั้นดาวเกตจะโคจรมาเล็งกับ ชาวพฤษภเล็งกับพฤหัสบดีทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นค่อยๆมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ดีบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของความรักความสัมพันธ์ที่คนเก่าอาจจะกลับมานะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าอาจจะต้องค่อยดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวมก็ถือว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างยังถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ก็ยังพอที่จะไปในทิศทางที่ดีถ้าเราประคับประคองได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ